ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีลงโปรแกรม Ulead VideoStudio เวอร์ชัน11 นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เราจะใช้เรียนกันในม.4 เทอม 2 นั่นเอง สำหรับคนที่ลงไม่เป็นนะ ตอนแรกนะ เราก็ไปที่ไฟล์ เราก็ไปดาวน์โหลดมาก่อน โหลดโปรแกรมมาก่อนนะคะ ทีนี้พอเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปที่ลิงก์ดาวไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาได้ <laughs> พูดติดกระตุก ทีนี้เราก็มาที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดได้ใช่ไหม ทีนี้เราก็กดคลิกขวาที่ไฟล์ แล้วก็กด extract file ทีนี้เราก็กดโอเคนะคะ ทีนี้มันก็จะทำการแตกไฟล์นะคะ พอเราแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาที่ไฟล์ที่เราแตกไว้ คลิก คลิก ดับเบิลคลิก แล้วก็ดับเบิลคลิกอีกที ทีนี้เราก็มาคลิกที่ Setup UK กด next จ้า <laughs> เหมือนเนี้ย นั่นแหละ next กด next ไปเรื่อยๆ รอ รอ สักครู่นะจ๊ะ ช้าจังเลย ขอโทษนะคะที่คอมกาก <laughs> เว้ย มายังวะ จะค้างไหมอะ <laughs> จะค้างปะ อุ้ย อ่ะ อุ้ย อุ้ย ค้างอ่ะ เอางี้เราตัดไปที่ ค้างว่ะ ไม่ค้าง <laughs> ทีนี้เราก็กด next next นี่ก็กดที่อันนี้ค่ะ I S อะไรสักอย่างนะ accept มั้ง อ่านไม่ออก แล้วก็กด next แล้วก็กดอันนี้ company name ก็มั่วๆเลย A B C D D D มั่วๆ แล้วก็กด next next อีกที แล้วก็ next เอ้ย แบบ อะไรอ่ะ อ๋อ นี่นะคะ Secret the country เรามาเลือกที่เป็น United Kingdom นะ แล้วก็กด next next ทีนี้ก็รอ รอ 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 รอไป รอไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เบื่อนะรอเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่วิดีโอ ไม่ตัด ตัดหรือไม่ตัดดี เออ นั่นแหละ รอไปเรื่อยๆแหละ หลับเลยได้ไหม หลับเลยได้ไหม
You're right, you are not
นานอะ เราตัดไปตอนที่มัน เสร็จเลยแล้วกันนะจ๊ะ รอไปเถอะ ไม่ต้องตัดหรอก ขี้เกียจ อัดไม่กี่นาทีแล้วอ่ะ รอไปละ รอเรื่อยๆ ได้แล้ว ได้แล้วนะ ได้แล้ว ทีนี้ก็รอ รออีกแล้ว เสร็จยังเอ่ย ทีนี้ก็กด finish โอเค เป็นการเสร็จขั้นตอนการลง ก็ใช้ได้ปกติ ช้า คอมช้า โอ้ คอมช้าจังเลย <laughs> เฟลคอมช้า นี่ก็ได้แล้วเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม